สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาข้อหารือภาษีอากร ในเรื่อง ภาษีเงินได้หักณที่จ่าย กรณีขอผ่อนผันการใช้ที่อยู่เดิมตามที่ได้ระบุในหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย เลขที่หนังสือ ศูนย์เจ็ดศูนย์สองทับสามสามเก้าแปด ลงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อหารือมีรายละเอียดดังนี้ครับ <coughs> สรุปได้ว่าต่อมาธนาคาร ได้แจ้งย้ายสำนักงานใหญ่ไปยังที่ตำแหน่งใหม่ ภายหลังจากที่แจ้งย้ายสำนักงานใหญ่แล้ว ธนาคารได้รับหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย ซึ่งระบุที่อยู่เดิมของธนาคาร และธนาคารไม่อาจคืนหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย ให้ลูกค้าของธนาคาร เพื่อดำเนินการแก้ไขที่อยู่ให้ถูกต้องได้ ธนาคารจึงขอผ่อนผันการใช้ที่อยู่เดิม ในหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายเป็นเวลาสองเดือน สรรพากรมีแนววินิจฉัยดังนี้ครับ กรณีที่ลูกค้าของธนาคารซึ่งมีหน้าที่หักภาษีเงินได้ณที่จ่าย ได้ออกหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย โดยระบุที่อยู่เดิมของธนาคาร และมีรายการอื่นๆ ในหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายถูกต้องครบถ้วนนั้น หากธนาคารมีหลักฐานที่พิสูจน์ได้โดยชัดแจ้งว่า หนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายดังกล่าว เป็นของธนาคาร ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ใหม่จริง และได้รับมาภายในเวลาอันสมควรภายหลังจากการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ ธนาคารมีสิทธิ์ใช้หนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายดังกล่าว เป็นหลักฐานการเครดิตภาษีเงินได้นิติบุคคลของของธนาคารได้